มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า กินเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้วันนี้กินอะไรอีกคะ แม่บอกว่าให้เป่าก่อนลูก มันอันตรายนะลูกแบบเนี้ย
ทำไมคะ
มันลวกหลอดลมเลยเด้ หลอดของคอนี่ อ่ะ วันนี้กินอะไรแต่บอกท่านผู้ชมแม่บอกว่าให้เป่าก่อน อ่ะ
ลูกชิ้นค่ะ
กินลูกชิ้น
หนูนั่งไม่ได้ค่ะค่ะ แล้วก็หนูปวดฉี่
มันเจ็บ ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน โอเค เป่า วันนี้กี่บาทวันนี้
ยี่สิบค่ะ
ยี่ห้าค่ะ ไม่ใช่ยี่สิบค่ะ ยี่ห้าบาทนะคะ รวมน้ำอีก น้ำก็ห้าบาท ยี่ห้าบวกห้าเป็นสามสิบนะคะ วันนี้ ยังไม่ได้ปั่นนะทำอะไรเลยนะคะ วันนี้เสื้อสวยมากเลยค่ะ อือหือ ดูนะคะ ตัวใหญ่มากเลยคนนะ แม่บอกให้เป่าค่ะ อืม วันนี้เขาทำผมมานะคะ ติดกิ๊บดำทำผมเองนะคะ วันนี้ โอเค
อืมอะไรคะ
โอ้ยไม่อะไรหรอกค่ะ นั่งเฉยๆ เป่าก่อนค่ะ เป่าก่อน โอเค นี่ก็ตังนะคะ ต้องพกตังนะคะ พกตังพกเอ่อเจลล้างมือค่ะ หน้ากากนะคะ ไหนล่ะ หน้ากากนะคะ เป็นไรหนาวหรือร้อน แม่บอกว่ายังไงคะ แม่บอกให้ไง สวดรวบ ให้เป่า รู้จักไหมสวดรวบ ภาษาอีสานวรรณคำวันนี้เสนอคำว่า สวดรวบ
รวบรวบ
<coughs> สวดลวด เป่า